ไม่เป็นไร จะฝากตัวอยู่กับพระโยคีท่านเมื่อพบพ่อ แล้วจงบอกกับพ่อว่าแม้ชาตินี้ไม่ได้พบกัน ก็จะขอลองบาททุกชาติทุกชาติไป ขอให้ลูกแม่จงเดินทางไปโดยสวัสดีมีชัย ได้พบพระบิดาดังประสงค์ หมู่มารร้ายอย่าได้มาก้ำกายเจ้าเลย สุดสาครเป็นห่วงแม่เงือกมาก สงสารแม่เหลือกำลัง สั่งซ้ำๆแล้วก็ล่ำว่าไม่นานหรอกโยม ลูกจะกลับมา ลาแม่เงือกแล้วสุดสาครก็ขึ้นมา เหลียวมามอง แม่ ด้วยสายตาละห้อยอะไรลูกยิ่งนัก ที่ศาลาอาศัยของพระเจ้าตา ก็มองเห็นแล้วก็เพิ่มความอาลัยเป็นทวีคูณ ยกมือทั้งสองขึ้นประนม ให้เทพไทยจงช่วยคุ้มครอง ป้องกัน ทั้งพระมารดา พระอัยกาของตนเอง ให้พ้นจากภัยพิบัติทั้งปวง แล้วชักม้ามังกร กระโดดทะยานจากดินควบลงน้ำ ดูละลิ้ว ปลิวตามคลื่น ไปด้วยแรงลม ม้าก็ยิ่งกระโดดโลดเต้นสุดสาครก็นั่งชมยมนาเรื่อยไป มองดูละเมาะเกาะแก่งเห็นลิบๆเหมือนจอกแหนอยู่กลางทะเล ม้ามังกรควบมาจนกระทั่งถึงเมืองเมืองหนึ่ง อันเมืองนี้ เป็นเมืองที่ถล่ม จมทะเลมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ ฝูงมนุษย์ที่อยู่ในเมืองนั้น ถูกน้ำท่วมตายหมดแล้ว ไอ้คันตายไปแล้วก็กลายเป็นพวกผีดิบ แล้วก็พวกยักษ์คีนีก็มีอยู่มากมาย พอมันเห็นสุดสาครขี่ม้ามังกรตรงเข้ามา บรรดาพวกผีดิบในเมืองนั้น และก็ยักษ์คีนีทั้งหลาย ก็อยากกินจนน้ำลายไหล มันก็เสแสร้งแกล้งจำแลงกายบ้านเรือน ให้เป็นตึกรามร้านค้ามากมายก่ายกองเพื่อจะลวงตาสุดสาคร สุดสาครไม่รู้ มองเห็นบ้านเรือนอย่างนั้นนึกว่าเป็นถิ่นมนุษย์ ก็ขับม้า ตรงเข้าไปในเมืองผีดิบ พอเข้ามาถึงเมือง และเห็นกำแพงเมืองเก่าแก่ตะแคงคร่ำอยู่ในน้ำ เห็นแต่กองกระดูกเกลื่อนกล แล้วบรรดาผีดิบยักษ์กินีเหล่านั้นก็ตรงมากุ้มลุม จะจับสุสาครกินเป็นอาหาร สุสาครก็ตีด้วยไม้เท้าของพระเจ้าตา หัวขาด ตัวขาด กลิ้งกาดเกลื่อนแต่ก็หาหมดสิ้นไม่ ที่เหลือก็แลบลิ้นปิ้นตาบุกเข้ามาอีกเป็นก่ายกอง ม้ามังกรก็ช่วยถีบสกัดกั้น เอาหางรัดปากขบสังหารผีดิบอยู่จนกระทั่งพบค่ำไอ้ผีร้ายเหล่านั้น ก็หาได้หมดสิ้นไปไม่ มันยังคงมากันอีกมืดฟ้ามัวดิน สุสครขับม้า วนไปวนมาอยู่ในเมืองนั้นเป็นเวลาถึงเจ็ดวัน เหนื่อยอ่อนเต็มประดา ทั้งม้า เหล่า ก็แทบจะ จมน้ำตาย หมดหนทางเข้าสุสครยกมือขึ้นพนมขึ้นเหนือเศียร ลำลึกถึงพระเจ้าตา ทันใดนั้น ได้ยินเสียงเหมือนระฆังดังง่างง่างมากลางลม บรรดาปีศาจภูตผีทั้งหลายก็หายวับไปกับตา มองเห็นพระเจ้าตาขี่เมฆมา สุสครก็หยุดยั้ง นั่งอยู่บนใบเสมาไหว้พระเจ้าตาแล้วก็ถามว่า หลายก็นึกว่ามันเป็นเมือง ที่แท้หาใช่ไหม ไอ้พวกผีดิบ มันลุมเข้ามาล้อมจับ จนหลานอ่อนแรง ถ้าไม่ได้พระเจ้าตามาช่วยนี่เห็นจะตายเป็นแน่แล้ว นี่ กำแพงเมืองแต่ครั้งไรหรือพระเจ้าตา ไอ้ที่นี่นะเขาเรียกว่าเมืองปักกาหลานเอ้ย มันล่มจมมาช้านานแล้ว พวกมนุษย์สักร้อยล้านตายหมดเพราะอดอาหาร ถ้าหากเรือพัดเข้ามาในที่นี้ ก็จะต้องตกเป็นเหยื่อของมันทั้งสิ้น หลานอย่าลังรอเลย รีบออกไปจากกำแพงนั่นเดี๋ยวนี้ แล้วถ้าไปพบมันอีกก็จงรีบหนีไป ถ้ามันเข้ามาใกล้ก็จงไม้เท้าเนี่ยละตีมัน พระโยคีบอกอุบายให้แล้วก็หายไป สุนทรก็รีบออกจากเมืองผีดิบที่ล่มจมนั้นขับม้าออกไป พอรุ่งเช้าก็ขึ้นเกาะ หาผลหมากรากไม้กิน พอร้อนจัด ก็ให้พักนอน เดินทางกลางน้ำอย่างนี้ เป็นเวลา ถึงเดือนเศษ ก็เข้ามาในเขตมนุษย์ จะกล่าวถึงพราหมณ์คนหนึ่งอยู่เมืองไกล โดยสารเรือลำหนึ่ง บังเอิญเรือถูกคลื่นแตกอยู่กลางทะเล ไอ้พราหมณ์ผู้นี้ก็ตะเกียกตะกายว่ายเข้าฝั่ง ก็มาอาศัยที่เกาะกลางทะเลนี้ แต่ไอ้พราหมณ์คนนี้ไม่นุ่งผ้า ทำเป็นเดินโทงโทงโทงไปมาเหมือนพวกเปรต ทั้งเป็นคนเจ้าเล่ห์มุสาหาที่เปรียบไม่ได้ ข้าวปลาก็ไม่กิน กินแต่ฟักแฟงส่งเดช พวกสำเภาที่ผ่านมาเห็นชีเปลือยโล่งโต้งอย่างนั้น ก็นึกว่าเป็นผู้วิเศษ ไม่สนใจใยดีต่อร่างกาย ก็ช่วยกันสร้างกุฏิให้ แล้วก็ พากันนับถือไปทั้งแผ่นดิน เรียกมันว่าชีเปลือย ไอ้ชีเปลือยก็สบายมาก ไม่ต้องทำมาหากินอะไร มีแต่คนเอาข้าวของมาให้กินอยู่เรื่อยๆ นอนอืดอยู่ในกุฏิ นอนอยู่ผู้เดียวจนกระทั่งหนวด งอกออกมายาวเฟื้อยทั้งผมมันก็ลากยาว ก็อยู่คนเดียวอย่างนั้นอ่ะ สุดสครขี่ม้ามังกร ตรงมายังเกาะนั้น เห็นละเมาะไม้เขียวชอุ่ม อยู่ที่เงื้อมเขา เห็นเสาโหงปักอยู่ที่กุฏิหลังเดียว ช่อฟ้าเฟื้อย ก็นึกว่า ชะลอย จะเป็นพระดาบสผู้มีญาณแก่กล้า ก็จึงแวะเข้าไปเพื่อจะพักให้หายเหนื่อย แล้วก็ขับมามาที่กุฏิ เห็นชีเปลือย ยังหลับอยู่ รูปร่างก็โค้งข้าง ไม่นุ่งผ้า เออ หรือประคองหนังเสือ ประหลาดเหลือโล่งโต้ง เออ แล้วก็หน้า คลื่นเหียน รากปากมีแต่ขี้ฟัน ไอ้ตัวกระแสนั่นก็นอนร้ายเหมือนป่ายปีน ประหลาดใจยายหนอไม่นุ่งผ้า จะเป็นบ้าหรือว่ามาถือศีล หนวดถึงเข่าเข่าถึงนมผมถึงตีน ฝรั่งจีนแขกไทยก็ใช่ที่ สุสครหัวล่อพางก็คิดว่าไอ้นี่มันตัวอะไรกันแน่วะเนี่ย จะว่าปีศาจยมทูตหรือภูตผีก็บอกไม่ถูก จึงร้องปลุกขึ้น ลุกขึ้นไว้ไอ้ตาคนนี้ ผ้าไม่มีหรือจะไม่นุ่ง ดูลุงหลังทีเดียว ฝ่ายที่เปลือยนอนม้อยหลับไปหน่อยได้ยินเสียงเด็กมาร้องเรียก ลุกทะลึ่งเหลียวหน้าเหลียวหลัง พอเห็นพระฤาษีน้อย รูปร่างกระจิตริดก็หมั่นไส้ นี่มันใครวะ น้อยน่ะ ขี่ม้ามังกรหางเหมือนนาค เอ๊ไม่ได้การซะแล้วเว้ย ตัวมันเล็กก็จริงแต่ท่าทางไม่ใช่เล่น จึงหัวเราะออกมาเห็นแต่ขี้ฟันพลาวไปทั้งปาก <laughs> พ่อละศีลห้อย ไปไหนมาจ๊ะ ไอตัวที่ขี่นั้นเขาเรียกว่าตัวอะไร ท่าทางมันคงจะไม่ค่อยจะเข้าทีนะ มีธุระอะไรหรือจ๊ะ แล้วบอกมาก่อนทำไมมันนอนแก้ผ้าโล่งโต้งอยู่อย่างนี้ มันน่าเกลียดเหลือเกิน ผ้าผ่อนท่อนสบายไม่มีแล้ว และไอ้ขี้ฟันเนี่ยมันไม่ขูดออกซะบ้าง คลื่นไส้ออกจะตายไป ไอ้ชีเปลือยว่าแล้วก็นั่งขัดสมาธิพับ แล้วก็คิดว่าไอ้หนูน้อยตัวนี้จะต้องหลอกมันให้ได้ คิดแล้วก็ว่าไป ไอ้เรื่องนุ่งผ้าห่มร่างกายของเรานั้น เรามองเห็นแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นวิปริตอนิจจังทั้งนั้น จะว่าไปมันก็เปรียบเสมือนลังโลกไม่ผิด มัน มี แต่โสโครกเจ็บป่วย หน้าเน่าผุพัง ล้วนแล้วแต่เป็นทุกข์ทั้งสิ้น จะเอามา เสื้อมาใส่ปิดบังให้มันเวทนาทำไม เรานี่แหละถือศีล มุ่งศิวโมก สละโลกรูปเสียงกลิ่นรส ไม่รักรูปกายเสียดายชีวิตทั้งหมด แล้วเจ้าล่ะ มานี่ มี ธุระอะไรกันเราอย่างนั้นเหรอ สุดสครฟังชีเปลือยมันโป้ปดมดเท็จเลื่อยเปื่อย ไม่รู้ ก็นึกว่าจริง จึงยกมือขึ้นไหว้ แล้วลงจากหลังม้าแล้วก็บอกว่า ขออภัยข้าด้วยเถิด อย่าได้ถือโทษโกรธข้าเลย อันตัวข้านี้ขี่ม้า น้ำนี้ มาก็เพื่อจะ แวะหา ไอ้พลาผล เอามากินแล้วก็จะได้ติดตามพระบิดาต่อไป ท่านมุนีพอรู้เรื่องพระอภัยมณีบ้างหรือไม่ล่ะ โปรดกรุณาเล่าให้ข้าฟังบ้าง ชีเปลือยได้ฟังก็หัวเราะอยู่ในใจ <laughs> ไอ้เด็กน้อยตัวนี้มันมีฤทธิ์ไม่ใช่เล่น อย่ากันนั้นเลย เราจะลวงมันเห็นจะดีเป็นแน่แท้ทีเดียวเชียว ถ้าหากกูเดินน้ำได้อย่างไอ้หนูละ ใครก็ต้องชมกูยกย่องว่ากูเป็นใหญ่ คิดได้ดังนั้นแล้วจึง ว่าแก่สุสาครว่า อ๋อ เรื่องพระอภัยมณีน่ะเหรอ เราก็พอจะรู้อยู่ แต่ไอ้แถวทางที่เจ้าจะไปมันมีทางธรรมดา มันมีน้ำกรด ลึกเหลวเป็นเปลวไฟทีเดียว คน ผู้ที่มีมนต์วิเศษเท่านั้นถึงจะข้ามไปได้โดยง่าย ตัวเจ้าจะต้องเรียนวิชาข้ามน้ำกรดมาหรือยังล่ะ สุสาครไม่รู้จักชีเปลือย ก็เล่าให้ชีเปลือยฟังหมดทุกอย่างเลยแล้วก็บอกว่า ไอ้สำหรับ มนต์แก้กรดนั้นหลานยังไม่รู้เลย ถ้าตาจะกรุณาสงสาร ก็ให้เล่าเรียนด้วย จะเป็นพระคุณอย่างที่สุดหาไม่ได้ ไอ้เฒ่าชีเปลือยดีใจนักหนาคิดว่าถ้าได้ไม้เท้ามาแล้วไซก็จะได้ขี่ม้ามังกรอย่างง่ายดาย ตัวมันเล็กแค่นี้ มันจะอยู่ยงคงกระพันชาตรีไปสักแค่ไหน ผลักมันลงเหวโครมเดียวก็จะแหลกเหลวเท่านั้น ชีเปลือยก็จึงว่าเอาเถอะ เมื่อเจ้าอยากเรียนข้าจะบอกให้มันก็ไม่ยากหรอก แต่ตามตำราเขาบอกว่าเราจะต้องไปเรียนกันบนเขา มันถึงจะได้สำเร็จ พอเรียนเสร็จ เราก็จะเหาะเหินเดินอากาศไปได้อย่างง่ายดายมาไปกับเรา เราจะพาขึ้นเขาไป ชีเปลือยก็พาสุสาครขึ้นเขาไปจนกระทั่งมาถึงยอดเขา แล้วก็บอกให้นั่งพนมมือใกล้กับปล่องเหว สุสาคร อยากได้ คาถากันน้ำกรด ก็เอาไม้เท้าของพระเจ้าตาวางไว้ นั่งพนมมือคอยทีอยู่ ชีเปลือยเห็นเช่นนั้นก็ยิ้มชอบใจ ทำเดินเมียงเคียงข้างเข้าไป สุสาครไม่รู้กลอุบายก็เฉยเสีย ชีเปลือยได้ทีก็ผลักสุสาครโครมเดียว ร่างเจ้าหนูน้อยก็กระเด็นลอยละลิ้วปลิวตกลงไปในเหว กระทบหินสลบไปทันทีอยู่ที่ก้นเหวนั่นเอง ชีเปลือยได้ไม้เท้าของสุสาครก็ดีใจนัก รีบเดินลงจากภูเขา พอมาถึงเห็นม้ามังกร ก็เงื้อไม้เท้าม้ามังกรก็กลัวก้มหัวลงชีเปลือยได้ทีก็กระโดดขึ้นขี่ลังหวายสายตะกร้า ม้ามังกรร้องเสียงหลงด้วยอาลัยรักสุสาคร วิ่งวนไปเวียนมา จนชีเปลือยเหนื่อยแรงชีเปลือยเห็นม้าทำเช่นนั้นก็ยกไม้เท้าขึ้นม้ามังกรก็กลัว วิ่งไป ตามการบังคับของชีเปลือย มุ่งหมาย ไปยังกรุงกาลเวกทันที ทีนี้กล่าวถึงเจ้าเมืองกาลเวก ทรงพระนามว่าสุริโยไทย ชันษายี่สิบสอง ได้ครองเมืองแทนพระบิดาซึ่งสวรรคตไปแล้ว ท้าวสุริโยไทย มีพระมเหสี มีนามว่าจันทรวดี มีบุตรีน้อยพระนามว่าเสาวคน ชันษาได้สองปีกับสี่เดือน รูปร่างก็ น่าเอ็นดู ซ้ำยังพูดจาฉอเลาะเป็นสนิทเสน่หาแก่พระชนกชลนีเป็นอันมาก คืนวันหนึ่ง เจ้าเมืองกาลเวกทรงบรรทมหลับสนิทอยู่บนพระแท่นที่ ก็เกิดนิมิตประหลาด พอตื่นขึ้น ก็เสด็จมายังท้องพระโรง เรียกโหรเข้ามาใกล้ๆ แล้วก็ตรัสบอกว่านี่นะ โหราจารย์ เมื่อคืนตอนใกล้ไก่ขัน เราหลับฝันไปว่ามีแร้งตัวหนึ่ง หัวแดงเป็นมันไม่มีขน เหม็นตลบ คาบแก้วมา พอแร้งหายไป แก้วนั้นก็สว่างโชติช่วง เวียนรอบเมืองผ่านมา เราก็ช้อนเอาไว้ได้แล้วก็ส่งให้บิดาเรา ท่านลองทายซิว่า มันจะ ร้ายดีอย่างไร โหรได้ฟังแล้วก็ตั้งชันษา เอากระดานมาบวกลบคูณหาร แล้วก็ทูลว่า ไอ้ซึ่งแรงคาบแก้วมานั้น คือคน รูปร่างร้าย จะนำกุมารอัญชาญชัยเข้ามาในเมืองไม่ช้านัก อันได้แก้วมาแล้ว ก็ประทานให้แก่พระธิดา ซึ่งหมายว่าจะได้สืบสันติวงศ์ต่อไปในเมืองกาลเวกนี้ ถ้าหาก มีเหมือนคำทำนายนี้แล้วไซ ก็ขอได้โปรดปักหลักเคี่ยนหลังซะให้ลายไปทั้งตัวเถิด กษัตริย์สุริโยไทยได้สดับอย่างนั้นก็ดีพระทัยนัก ประทานเสื้อผ้าให้โหราจารย์มากมาย แล้วเสด็จคืนเข้าวังใน